อ่า
ใช่
ตรงนี้น้องผมผิดเต็มๆครับ อันนี้เข้าใจ
แล้วตรงนี้มีค่าปรับสภาอยู่
ใช่ครับ แล้วเขาก็บอกว่า แล้วพอไม่จ่ายแล้วจะมาสภาเขาก็บอกว่า อย่าอย่าร้องเหมือนเหมือนรอบก่อนนะ พวกผมก็เลยเขาก็ปัดกัน
มีปาก
ก็ก็ใส่กันนะครับมีปากมีเสียงกันก็ใส่กันตรงนั้นเลยครับ
มี ได้ได้ข่าวน้องโดนเปิดด้วยนี่น้องน้องเราโดนเปิดก่อนด้วยนี่
ใช่ แก๊งผมก็มี protect ด้วยนะบอกไว้ก่อน
คุยถ้างั้นมันมันก็น่าจะไม่ยากเราคุยกันเลยไหมว่าจะเล่นกันกี่ใบ
ใช่ผมว่างั้นดีกว่าพี่สอเพราะที่แรกอะผมก็ไม่อยากให้เรื่องถึงสภาผมก็เห็นใจเขา
ผมถามหน่อยได้ไหม อันนี้คือมี protect ถ้าโดนโดนมันสามารถปล้นได้ไหมครับ ถ้ายังไม่ได้เริ่ม story
จริงๆ ถ้ายังไม่เริ่ม story เนี่ยปล้นไม่ได้เลยครับ
ผมโดนแทงก่อนนะ
คือพี่สอ
ไม่ไม่ไม่
คือคือผมคือผมคือผมโดนด่าหน้าแรงกันนะครับ
ไม่ฟังฟังอย่างนี้ก่อนอ่ะฟังอย่างนี้ก่อนครับ คุณสอคือน้องผมอะถ้ายังไม่มี story ก็คือยังไงอะคือมันด่ามันมีปากมีเสียงกันแล้วว่าผมพูดถูกไหมแล้วเนี่ยในภาพหลักฐานน้องผมถ่ายมาเนี่ยโดนเปิดโดนแทงโดนตีอย่างเงี้ยจะไม่ปล้นได้ยังไงอ่ะ
ไม่ไอแทงไอตีผมผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมหมายถึงเรื่องปล้นเนี่ยเรา
ถูกไหม
เรื่องปล้น
story ผมยังไม่ได้ประกาศเลยเราเรา
ใช่
เราจะไปปล้นไม่ได้ ตรงเนี้ยเราก็เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่แล้ว SMD เราก็เป็นคนจริงๆกฎเนี้ยมันเกิดขึ้นอ่ะ ก็เพราะว่าเราเรากับ Diamond Head โดน Diamond Head ตอนนั้น
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ได้ของคืนไงครับ
อ่า
ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้
แล้วทีนี้กฎตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วครับว่าเราปล้นตอน
ใช่ครับ แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ของคืนไงครับ
อย่างตรงนั้นไม่เป็นไรไม่ว่าจะเป็นเป็นเรื่องปล้นเงินขาวหรือว่าค่าปรับอะไรตรงนั้นเดี๋ยวเคลียร์กัน เดี๋ยวตามหลังดีกว่า มันมัน
แต่ตรงนั้นมันโดน
โทษคนละคนละอย่าง
อยู่แล้วพี่ มันจากอันร้าน
ไม่เป็นไรมัน
อันนี้ผมถามคุณได้ไหมคุณสายฟ้า
เดี๋ยว คุยตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ
คุณจะพูดทำไมวะแบบว่าเดี๋ยวร้องอะไรอีกอะตอนออกอะ
อะไร
ตอนออกตอนขึ้นรถไปอะ
แล้วคุณคุณคุณ
เฮ้ยคุณไม่ได้คุยมันมีอยู่สองแก๊งนะ คุณไม่ได้คุยเจตนาคุณไม่ได้คุยกับน้องในแก๊งนะ
อยากอยากรับก็รับ
โอ้ยคุยกันเองไปคุยกันเองแบบในแก๊งไม่จำเป็นต้องว่าให้พวกผมได้ยินหรอกถูกป่ะ
ไม่พูดพูดอะไรออกมาลองลองคิดดูก่อนไหมว่าแบบว่าตัวเองมันแบบว่าว่าเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าอะลองคิดดูก่อนปะเวลาจะพูดอะไรออกมา แบบว่าตัวเองตัวเองมันเป็นอะชะโงกดูแบบ
เอาเอาอย่างนี้
ชะโงกดูเงาตัว
มันมันเล่นได้กี่ใบหรอครับ
เองก่อนปะ
คุณสอ
ลองลองคุยกันดูก่อนเลยครับ เรื่องใบเรื่องอะไร
เอางี้
ลองเสนอกัน
ไอไอร้อยใบแก้ไหมอยากเล่นร้อยใบไหมล่ะ
โอ้
ได้ข่าวว่าได้เพิ่งไปเรียกแคปเข้ามาอย่างละสองพันคู่นี่
คือไอเล่นน่ะเล่นได้ครับ แต่ก่อนเล่นน่ะรบกวนเคลียร์หนี้ค่ารถก่อนครับ ถัดมาสอง
เอ้าเราไม่เราคุยกันแล้วเอ้ย
เอาคุยคุยเรื่องนี้ก่อนคุยเรื่องนี้ก่อน
คนละ เฮ้ยน้องใจเย็น
ถูกต้องครับมันมันคนละ
เอ้ยคนละเรื่องกันน้อง
มันจะคนละเรื่องยังไง
ไม่มันก็ไม่เกี่ยวหรือเปล่าไม่เอา
ๆอะไร
งี้พี่พี่ต๊อดไม่กี่ยวกับสภาอยู่แล้วตรงเนี้ยเราเราจะเล่นแค่นั้นเองเรื่องรถอะไรไม่เกี่ยว
จะเล่นคืออะไร เออ
จะเล่น
ไม่มีเงินเหรอจะเอาเงิน
ถ้าเมื่อกี้บอกว่าถ้าถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้บอกว่าพวกผมด่ากันเองอะแล้วเมื่อกี้ที่ไปด่าอยู่ดีไก่ลมบอกว่าพวกมึงอย่าร้องกันอีกนะนี่คือด่าเองเหรอพูดใส่หน้าน้องนี่คือด่าเองหรือเปล่า
มึงกับตัวร้องเลยครับ ผมสายฟ้า
เอ็นพูดดีๆนะ
ให้ ใครก็รู้ คนรู้อ่ะรู้ทั้งสตาร์ทาวน์อ่ะ
เขามายืนแซวผมเป็นสิบนาทีอันนี้ปรับไปยังครับเนี่ยฮัลโหลครับ
พี่หล่อให้ได้เท่าไหร่ครับตอนนี้ผมผมว่ามันเสียเวลายังไงยี่สิบเจ็ดมันก็ตัดจบแล้วอะ
จะรีแล้วด้วย
ทั้งทั้งเรื่องด่าทั้งเรื่องเรื่อง
อันนั้นถ้าสภาบอกว่าให้ให้คุยกันเองก่อนนั้นผมเอาเนี่ยร้อยใบหลังลีนะครับ
เงินเขียวอะไร
ไอฮัลโหลก็ได้ตามตามเวทข้างนอกให้หน่อยดิ
แต่ฟ้า
อยู่นี่
มาแล้วครับพี่
อยู่นี่พี่ชาย
เออเวทเวทพี่ขอคุยหน่อย
ได้ไหมครับคุณแม็กแฟนทอม
ไม่พี่ชาย
ถามพี่ตีพี่ตีอยู่ไหม
พี่ตีไม่อยู่พี่พี่ตี
แต่แต่ลุงอยู่ใช่ปะลุงน่าจะอยู่เพราะ
พี่พี่ตีลุงไม่อยู่ มีผมคนเดียวตอนเนี้ยลุงไปต่างจังหวัดพี่
ไปนานเลยเหรอ
สองวันอะ
ไม่เป็นไรเอาเมฆเอาเอาเมฆกับไอ้วีนอมมาก็ได้วีนอมน่าจะเล่นได้อยู่เพราะเพิ่งแข่งเสร็จไป
ได้ไหมครับร้อยใบ
อ่าคือคือเล่นอ่ะมันมันผมว่า
เฮ้ยแต่กูก็ไม่รู้เฮ้ยพี่พี่ตีนี่กลับวันไหนวะ
น้อง
ไม่รู้อ่ะ
คุยกันที่วันที่ยี่สิบเก้านี่ผมคุยกับเขาไปแล้วเจ้าตัว
เจ้าของรถไอแปดนี่ชื่อสายฟ้าเหรอพี่
เอาเว้น
มาฟังใช่ใช่เพื่อนมาฟัง
เข้าแกงมา
มาฟังมาฟังเพื่อน
เข้าไหมเพื่อนเข้าไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องอย่างนี้ครับมันคนละมันมันคนละส่วนกันหรือเปล่าเออผ่านก็
คือผมอยากรู้มันเกี่ยวอะไรกับลี่นี่ครับมันเกี่ยวอะไรกัน
อันนี้เรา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 คุยเรื่องอะไรนี่เราคุยเรื่อง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลี่นี่ครับมันเกี่ยวอะไรกับที่งัดร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังก่อนนะเพื่อนนะ
เกี่ยวอะไร
ได้เพื่อนได้ได้
โอเคเพื่อน
มันได้เหรอเอาคืนได้เหรอ
โอ้ยผมจ่ายเลยไปครึ่งแล้วนะล่าล่าสุดผมรู้ว่าผมจ่ายไปครึ่งแล้วนะ
ว่าคุยเลยครึ่งก็เอาเงินไปเนี่ย
ใช่
อ้าวไม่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 ผมไม่ผมจ่ายไปเนี่ยผมจะจ่ายให้คุณเพิ่มหกสิบเอ็ม เนี่ยคุณบอกคุณไม่เอาอ่ะคุณคืออะไรอ่ะเอามันไม่เกี่ยวกันนี่มันไม่เกี่ยวกัน
ผมผมว่าสภาครับช่วย
เออเอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อน
มันไร้สาระครับมันเรื่องรถอะไรผมจะผมจะตี
หลังดีนะบอกก่อนตีหลังดีนะ
แก๊งหรือเปล่าอันเนี้ย
รถส่วนตัวมันจะระหว่างแก๊งยังไงครับสายฟ้า
แก๊งยังไงครับ
เอ้ยผมเอาให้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 สภาพูดดีกว่าไหมผมว่าเรื่องนี้มันจะ
หาอะไรมาลองร้องเถอะสายฟ้ารออยู่ชอบชอบชอบรอฟัง
เป็นไรครับเป็นไรเป็นไร
เรื่องเรื่องมีปัญหากันเนี่ยครับเรื่องรถผมว่าเอาไปทีละอย่างดีกว่าไหม
ดังๆดัง
อันนี้คือเราไม่ซื้อสล็อตแก๊งหรือว่าอะไรกันนะรถก็รถส่วนตัวด้วย
ตอนนี้เรื่องรถตัดไปก่อน
มาคุยเรื่องนี้โยงไปเรื่องทำไม
บอกเนี่ยว่าร้อยใบหลังลีนี้
อืมก็จริง
รถเป็นรถรถส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับรถส่วนตัวครับไม่ใช่รถแก๊งครับ
เรา
อะไร
ส่วนตรงนี้อ่ะมันมันต้องแยกกัน
ใช่ครับโตโตแล้วเนาะแยกแยกแยกกันหน่อยครับคุยเรื่องนี้ไปโยนเรื่องนึงมันผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เรื่องมาร้องใหม่ได้เลยครับรอ
โอเคครับสภาครับร้อยร้อยใบหลังลีเล่นได้ไหมครับ
ยูชิต่อต่อหน่อยไหมครับใหม่
เฮ้ย
ต่อหรอแก๊งนี้โหด
กูหนักใจตัวเองว่ะตอนเนี้ย นะแป๊บนึง
โอ้โหปากยังแจ๋วเลยยี่สิบใบ
เงียบก่อนคือ
ครับที่ว่ามันไปจบโดนเงินเขียว
คือมันมีบัฟเรื่องเรื่องเรื่องบัฟด้วยครับ
โดนปล้นกันด้วย
คือคือมันมีเรื่องบัฟด้วยครับแล้วก็มีการแทงกันเกิดขึ้นแล้วด้วย
ขออนุญาตเรียงไทม์ไลน์นะครับคือเรื่องมาจากปล้นเงินอย่างที่เขาถูกที่พูดอะถูกต้องครับแต่ว่าเขามาด่ากันหน้าแรงผมต่อนะถ้าจะเอาแค่เรื่องเงินน่ะมันก็ต้องไม่มีคำด่าหรือเปล่า
ที่ว่าด่าไหนเนี่ยด่าอะไรครับ
ไหนไหนไอ้สองตัวที่มึงด่าไอ้ดุกดิกด่าไอ้ลมออกมานี่ดิที่ด่าบอกว่าเดี๋ยวพวกมึงก็ร้องกันอีกอะไหนออกมานี่ดิ
เขาเขาปั๊บผมเรื่องไม้ด้วยครับคืออะไรครับ
เออ
เออเออ
ผมโดนด่าเนี่ยสภาผม
ใครด่า
ที่อื่นก็มีคุยไม่คุยมาพูด
ยังไงยังไง
มาบอกว่าคนอื่นร้องตัวเองร้องไม่หยุดร้องทุกอย่างร้องไปเรื่อย
คืออ่ะสภาสภาครับเดี๋ยวผมผมเรียงไทำลายให้ฟังใหม่อีกรอบนะครับฮัลโหล
ผมว่า
สภาก่อน
เอาง่ายๆเลยมันมีปัญหากันแล้วอ่ะร้อยใบมันจะได้เคลียร์แผลด้วยผมว่า
เคลียร์แผลด้วยครับเคลียร์แผลด้วย
พี่เบิร์ดใจเย็นพี่
ได้กลับมารักกันเหมือนเดิม
ใช่
มันมันมันบัฟที่งัดร้านแล้วก็มีปล้นเงินอีก แล้วก็มีมาแทงกันหน้าแลนอีก ผมผมว่ายี่สิบใบมันมันมัน
เอ้ยเขื่อเขื่อส่งหลักฐานให้คุณสอเขาดูหน่อยสิ
ไม่ใช่ครับ
ไม่แต่ว่าอ่าโอเค แต่ว่าผมผมพูดเรื่องรถก่อนเนาะไอ้ตรงรถเนี่ยน่าจะทำสัญญาไว้ใช่ไหมไอ้ตรงสัญญาเนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยค่อยไปเคลียร์กันทีหลังเนาะถ้าเรื่องแบบเราคุยกันไว้ว่าจ่ายยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะ
อ่าถูกครับ
มันเป็นเรื่องของส่วนกฎประเทศไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
โอเคเนาะ
โอเคครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยคุยกับสภาขอคุยเรื่องเรื่องลี่ก่อนได้ไหมครับ
ครับ
ผมผมว่าร้อยใบไม่น่าจะมากไม่น่าจะน้อยไปนะครับ กับเหตุการณ์ที่เขาทำ
มันโอ้ยมันเทียโกด้วย
โอเคเดี๋ยวผม
ไอ้ที่โดนหลอกต่อ
ตัดสินเองดีกว่า
ใช่ไหม
แต่เห็นเขาเคยบอกขั้นต่ำของ tier gold มันห้าสิบใบปะเขามาขอยี่สิบใบไม่น่าอยู่ tier gold แล้วมั้ง
ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ว่า
เอาดิงั้นเล่นเลยฟ้าร้อยร้อยร้อยใบครับงั้นอะเขาบอกเขาเล่นได้
ยี่สิบ เขาจะรีบพูดทำไมครับ มีมารยาทหรือเปล่าเนี่ย
ขอโทษครับฟ้า
กลัวไม่ได้พูดหรอก
โทษทีครับโทษทีครับ
อุ้ย
โอ้โหตัวเองมีมารยาทมากเลยมั้ง
เนี่ยสภาสภาแล้วก็เนี่ยดูที่เขาพูดตรงนี้ด้วย
เบิร์ดเบิร์ดใจเย็นเบิร์ดเบิร์ด
คือคือตรงเนี้ยผมพูดผมว่าผมพูดหลายรอบแล้วไอ้เรื่องพูดแซะกันหรือว่าอะไรเนี่ย ผมหลายรอบแล้วจริงๆนะจริงๆผมก็เตือน SMD หลายรอบเหมือนกัน ตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวก็เราอาจจะต้องเคลียร์กันหน่อยทีเดียว
โอเคครับ แต่ตอนนี้สภาตัดให้หน่อยได้ไหมครับว่ากี่ใบ
ของครั้งที่แล้วอันนี้ปรับไปหรือยังครับ
เฮ้ยสายฟ้าครับ
ปรับ อันนี้ผมอยากรู้ ขอทราบหน่อยได้ไหมครับ หรือว่ายังครับ
หมายถึงรีครั้งที่แล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ ที่เขาไปยืนด่ายืนแซะพวกผมอะ
สภาครับเอาคุยตรงนี้ก่อนนะครับมัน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 จะรีมันจะรีอยู่แล้วนะครับ สภาช่วยตัดให้ก่อนได้ไหมครับ
พี่ต่อตัดสินใจหน่อยครับ
ผมจัดการเนี่ยตรงนี้
ยังไงวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ตัดเลยให้เล่นร้อยใบมันมันนานนะครับกลัวจะค้างคาน่ะ
มาก็เป็น เจ็ดสิบห้าใบหลังรีสิบครึ่งครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถึงคราวกูแล้วดิ
ขอบคุณครับ
พี่ต๊อด
ใช่เรื่องคำพูดอ่ะมามามา
ไอ้เหี้ย
พี่เคให้ไปเทรดที่แลนด์แลนด์เลย
ไม่นัดกับเวทเหรอมาดิ
ครับเจ็ดสิบห้าเทรดที่แลนด์เลยนะพี่
เออเจอแล้วเจอแล้ว
ไปไปด้วยได้ปะ
พี่พีเค
ไอ้เหี้ยปวดหัวว่ะ
ไปกับไซเลย
ไอ้เหี้ยปวดหัวว่ะปวดหัวเติบเลยคนดูทำไมมันต้องเหลือผมด้วยเนี่ย ลุงน่าจะอยู่เนาะวันเนี้ยเฮ้ย ไม่ไม่ฟังมุมผมไหม ฟังมุมผมไหม ไอ้เหี้ยไอ้ปวดหัวเติบเลย โคยปวดหัวอะจี๊ดอะ คือลุงเขาบอกใช่ไหมว่า ว่า พี่ต๊อดอ่ะจะมาให้จะเอ้ยบอกพูดไม่ถูกว่ะจะจะมาชวนผมให้ไปเล่นเงี้ยให้ให้มาให้มาชวนได้เลยอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วคือ story ที่สองสาม story มั้งที่ ผมไม่ได้เล่นอ่ะ และทีเนี้ยเมื่อวานผมก็เพิ่งไปนู่นมา แล้วถ้าผมไม่ไม่เล่นอันเนี้ยกลัวเขาน้อยใจผมมาดิพี่ต๊อดอ่ะแกอาจจะบอกแกอาจบอกแหละว่าว่าไม่น้อยใจหรอกแต่ว่าจริงๆเขาเขาก็น้อยใจอยู่ ไอ้เหี้ยกูพูดจากใจกูเลยตรงเนี้ยกูแล้วแล้วที่แฟนกูมีซ้อมีซ้อมอ่ะ ไอ้เหี้ยกูหนักใจจริงนะเว้ย ไอ้เหี้ยหนักใจว่ะ <laughs> ไม่หลกไม่หลกไม่หลกไม่ไม่ตลกเลยทักนิด ไม่หลกเลยทักนิดนะไม่หลกไม่หลก ไม่หลก โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่เห็นเวทบอกว่ารอ
อะไรครับ
โหลพี่ต๊อดพี่ชาย
ว่าว่าว่า
กี่ใบเนี่ยพี่
ร้อยใบครับร้อยใบ
กี่วันจบ
ห้าใบเจ็ดสิบห้าใบพี่
กี่วันจบพี่
วันวันที่วันที่เก้าวันหลังเที่ยงคืนก็วันที่ยี่สิบหกแล้วอ่ะเขาตัดจบวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้าไม่จบนะ
มันจับจบยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ด
เหมือนเล่นวันวันครึ่งอ่ะเล่นวันครึ่งอ่ะ เล่นได้ไหมวันครึ่ง
ได้ได้พี่ชายได้ได้ได้
เดี๋ยวไปทำบัตรให้ เอากี่ใบพี่ต๊อดสองใบใช่ไหมหรือสามใบ
สามสามครับ
ของคุณต๊อดมีเรื่องเรื่อง
เราไปทำบัตรก่อนเวท
ต้องไปไหนนี่เพื่อน
เออเพื่อนเราไม่มีรถอะเราหาขโมยแบบ
โอ้ไม่คือผมหาคำตอบที่ถูกใจให้ทุกคนไม่ได้หรอกตอนเนี้ยมันเลือกได้แค่คำตอบเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ชาย
รถรถหนูน้องรถน้องเหรอ
ใช่ครับพี่ผมมาปล่อยเช่า
พี่โทษเพื่อนพี่โทษโทษโทษที
ไม่เป็นไรครับ
พี่เพชรเพชร
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เพชรลงมาก่อนเพื่อนอ๋อรถเองเหรอ
ใช่ผมว่า
โทษทีโทษทีพี่คิดว่ารถเพื่อนพี่เมื่อกี้เพื่อนพี่มาจอดไว้ให้เมื่อกี้
ต้องไปไหนนี่เพื่อน
ฮัลโหลมีรถปะ
ไม่มีพี่
ชีวิตกูไม่มีรถเดี๋ยวเราเพื่อนเพื่อนมาหลังลีก็ได้เพื่อนรอเพื่อนตอมอที่นี่ก็ได้เดี๋ยวเราไปทำบัตรเอง
เดี๋ยวหลังรีมันเริ่มรีไม่ใช่เหรอเพื่อนมันทันไหม
หลังลีมันมันเข้าทันเพื่อนเข้าทันมันครึ่งชั่วโมง
โอเคเพื่อน
โอ้สวยสวย
อ่าอ้าวไปไม่
ไปไปไปด้วยครับ
โอเคเพื่อนโอ้ดีดีดีไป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 
ราคาให้รถใหญ่ไปก่อนเออ
เอ้า
โอ้ไม่น่าบีบแต่เลย
ชีวิตกูไอ้เฮียไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ขับรถไอ้เฮียนี่
ไปพี่มามานั่งหลังเลยนั่งคุยกับพี่บัสเลยนั่นละ
feel เหมือนนี้นะรถตู้หมอชิดอะ
ต้องต้องเตรียมอะไรบ้างนี่เพื่อนบัตรอะไร
ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเพื่อนเดี๋ยวบัสเตรียมให้หมดเลย
ชื่อพี่บัสหรอ
ใช่เอาเป็นว่าตอนนี้กูอยากได้รถประมูลเอารถประมูลแม่กูขับนารีเนี่ยกูจะลากมันเอง
บัสมีอะไรจะบอก
ไม่
ติดบินห้าแสนนะพี่
แล้วไม่เดี๋ยวไปตอนให้นี่ไม่ใช่หรอให้เงินไม่ใช่หรอค่าบัตรเกินอ่ะ
เออแล้วแล้วที่นู่นเราซ้อมเท่าไหร่วันไหนนะคนดู
เซ็ตไปเลย
ซ้อมวันไหนซ้อมพรุ่งนี้เหรอ
ใครเซ็ตที่เซ็ตได้ก็เซ็ตไปเลยแล้วกูต้องทำของก่อนหัวตึ๊บ
ไปไหนนี่ไปบ้านเหรอพี่บ้านเล็กเหรอ
พาพี่ไปเผาพี่ไปทำบัตร
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วแล้วคือรี่ที่นี่ก็จบเที่ยงคืนถูกไหม
เพื่อนพี่อะชื่ออะไร
รี่
ชื่อเวส
โอ้
ใครนี่พี่คนขับเนี่ยอยู่ในแก๊งไหมพี่
อยู่ในแก๊งเราเนี่ยอีลิทชื่ออีลิท
อาจจะจบวันนี้อาจจะเออแต่อาจจะจบวันเนี้ยก็คือประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอาจจะจบวันนี้แต่ว่าถ้าเอาชัวร์ก็คือเที่ยงคืนพรุ่งนี้ก็คือหนึ่งนะ